พระโอวาท สงฆ์จี้กงวิปลาส วาระสุดท้าย วาระสุดท้าย การมีกายสังขาร ให้รู้จักสร้างบุญกุศล บำเพ็ญจิตให้มั่นคง ให้ผ่านพ้นความมัวหมอง กายบริสุทธิ์ ใจผ่องใสดังพุทธะ แน่นอนว่าวันข้างหน้าศิษย์ย่อมคืนสู่พุทธภูมิได้ วาระสุดท้าย ศิษย์มีเวลาไม่มาก ไม่มากพอที่จะให้เจ้ามารอนั่งรอนี่ หากไม่ทันเวลานี้ ยากนักที่พวกเจ้าจะมีโอกาสร่วมอยู่ในเรือธรรมลำนี้ เพื่อแล่นสู่จุดหมายก็คืออนุตตรภูมิได้พร้อมกัน วาระสุดท้ายยังมีเรี่ยวแรงควรรีบเร่งบำเพ็ญอย่างเต็มที่ ให้รู้ว่าชีวิตบนโลกใบนี้นั้นอนิจจัง กาลเวลาคับขันลงทุกที วันนี้ยังมีโอกาสได้สร้างบุญบรรลุปณิธาน พึงทำ พึงทำให้เกิดผลจริง ศิษย์จะได้ไม่ต้องเสียใจในภายหลัง ในวันนี้ได้ไขแสดงหลักจิตญาณเดิมแท้แล้ว หากเจ้าสงบได้จริง ย่อมรับรู้ได้ถึงคุณวิเศษอันแยบยลนั้น ว่าล้ำค่าเพียงใด มิอาจใช้สายตาของปุถุชนที่ยึดมั่นในรูปนามไปเปรียบวัดคาดเดาได้ ศิษย์รักเอ๋ย ยุคสุดท้าย จงมุ่งบำเพ็ญจิตภายในให้งดงาม สว่างใส ตัดความยึดมั่นถือมั่นในตัวตนให้หมดสิ้น จงมีสติย้อนมองจิตตนอยู่ทุกขณะ ยามใดที่จิตใจศิษย์อ่อนล้าห่อเหี่ยว ยามใดที่จิตใจศิษย์พะว้าพะวง สับสนมองไม่เห็นหนทาง จงเรียกหาอาจารย์ อาจารย์จะคอยนำทางพวกเจ้าสู่แสงสว่างเบื้องหน้า ใจหนึ่งยังหวังเพียงศิษย์น้อยของอาจารย์จะก้าวไปไม่หยุดยั้ง ทุ่มเทไม่ท้อแท้ อุทิศกายใจไม่ถดถอย มุ่งตามรอยบาทพระอริยะไม่อ่อนล้า บำเพ็ญจิตแกร่งกล้าท้าลมฝน อดทนได้บนหนทาง ปฏิบัติบำเพ็ญสำเร็จมรรคผลสมบูรณ์พร้อม